องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่จังหวัดลพบุรี วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ นำพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ วงเวียนเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจในด้านต่างๆ นานานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชกรณียกิจด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทั้งยังความเจริญให้แก่สยามประเทศ การศึกษา วิทยาศาสตร์ การค้า และสถาปัตยกรรม โดยเมืองลพบุรี สมัยครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีความทันสมัย สวยงาม เป็นเมืองรับรองคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะ